ซ้อแอน อรดี สยบดราม่า บ่เรื่องเกรียนคีย์บอร์ดมาระรานในพื้นที่ส่วนตัว กราบสวัสดีมิตรหมอแคนแฟนหมอลำที่ติดตามช่องลุงศักดิ์มักม่วน ช่องแห่งข้อมูลข่าวสารสาระและความบันเทิง บ่ว่าในยูทูบและอยู่ในเพจ มื้อนี้วันที่ 28 ตุลาคม 2566 กับบรรยากาศปลายฝนต้นหนาว อีกบ่กี่มื้อก็สิออกพรรษาลาพระเจ้ากันแล้วพี่น้อง เป็นประเด็นเป็นเรื่องเป็นราวกรณีที่มีเกรียนคีย์บอร์ดไปคอมเมนต์ในเพจในเฟซบุ๊กพื้นที่ส่วนตัวของซ้อแอน อรดี ในเฮ็ดให้เสียหาย ล่าสุดผู้จัดการโต้งที่เป็นผู้จัดการของซ้อแอน อรดี ไปสืบค้นข้อมูลจนฮู้ว่า คนที่เข้าไปโพสต์หรือไปป่วนเป็นผู้ใด สิเอาเรื่องไปแจ้งความ แต่ซ้อแอน อรดีบ่ติดใจบ่เอาเรื่อง โดยผู้จัดการโต้งได้โพสต์ในเฟซบุ๊กส่วนตัวของผู้จัดการโต้งบอกว่า ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้านประยุทธ์ ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 2 บ้านขามใต้ ตำบลบึงนคร อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด ที่ได้รับเรื่องคุณถอจากผู้จัดการนะครับ และได้เข้าไปเตือนลูกบ้านให้เลิกพฤติกรรมบ่ดีนี้ ให้ต่างคนต่างอยู่ บ่มักบ่ต้องระรานในพื้นที่ส่วนตัวของน้อง จากที่ได้เก็บข้อมูลมา คุณถอประสบอุบัติเหตุทางสมอง สติบ่ดี รับการรักษามาแล้ว ได้บวชเป็นพระภิกษุ ทำเรื่องอาบัติจนต้องสึกออกมา ในใช้ชีวิตเป็นช่างตัดเย็บ ฐานะทางบ้านยากจน และบ่มีญาติพี่น้อง กินเหล้าเมาไปมื้อๆ สรุปผมได้ปรึกษาน้อง บ่ให้แจ้งความนะครับ ทราบแล้วก็เวทนา ต่างคนต่างอยู่ ทำบุญกรวดน้ำไปให้ ผมมีเบอร์ติดต่อนะครับ ขอหลังไมค์ได้ เผื่อไผอยากไปเยี่ยมที่บ้าน ก็สรุปว่าจากเหตุประเด็นที่มีคนไปป่วนในพื้นที่ส่วนตัวของซ้อแอน อรดี แต่ซ้อแอน อรดีก็บ่ได้ถือสาหาความ ประเด็นแบบนี้เกิดขึ้นอยู่ตลอดสำหรับซ้อแอน อรดี ถ้านับย้อนหลังไปที่หนักหนาสาหัสจริงๆ ตอนก็มีคนเอาดอกไม้ทองคำไปให้หน้าเวที อ้างว่าเป็นเอฟซีของซ้อแอน อรดี ช่วงที่เพิ่นยังบ่แต่งงานกับบอย ศิริชัย หรือแม้กระทั่งมียูทูบเบอร์อยู่ต่างประเทศไลฟ์สดวิจารณ์ ซ้อแอนก็พยายามทำความเข้าใจ บ่ถือสาหาความ สมเป็นนางเอกหมอลำไอดอลที่แฟนๆ เอฟซีให้ฉายาตั้งแต่เข้ามาวงการใหม่ๆ เป็นเรื่องที่น่านับถือน้ำใจของซ้อแอนอีหลี พี่น้อง ไผมีความคิดเห็นเป็นจั่งใดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป คลิปหน้ามาพบกันใหม่ สวัสดีครับ